ถ้าน้องอยากสัมผัสกับเขาพี่จะมีเบอร์โทรให้บอกน้องชายอย่างนี้ตลอด น้องชายก็ยิ้มนิดๆในช่วงที่เฝ้ากันมาน้องชายก็มีบ่นน้อยใจเพราะว่าการเฝ้ากันมาเนี่ยน้องชายไม่ได้ขยับจากเตียงเลยเพราะหมอก็จะให้นอนนิ่งอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีการได้ยืนได้เดินได้ลุกได้นั่งอะไรเลยเพียงก็ต้องบอกว่า นี่ต้องขอบคุณพระเจ้าน้องเริ่มบ่นคำว่าตายแล้วค่ะน้องก็บ่นคำว่าอยากตายแล้ว พี่ผมไม่อยากอยู่เลยผมอยากตายแล้วเพราะว่ามันทรมานอะไรอย่างเงี้ย ลุกก็ไม่ได้ตะแคงก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย กินข้าวเองก็ไม่ได้เพราะด้วยที่ว่าน้องไม่เคยเข้าโรงพยาบาลน้องไม่เคยป่วยเขียนเลยบอกว่า ฉันก็เลยมีการพูดล้อเล่นเขาก็เพราะเราไม่เคยป่วยเลยสิเลยเอาทีเดียวหมดเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะพระเจ้าจะรักษาน้องให้หายเป็นปกติน้องจะเดินได้เหมือนเดิมน้องจะพูดจาได้เหมือนเดิมน้องจะทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมเขียนบอกเขาอย่างนี้ก็ยังใช้คำนี้บอกเขาด้วยความเชื่อของเราว่าพระเจ้าจะรักษาน้องชายของเราให้หายเป็นปกติ ก็พอเราเฝ้ากันมาเรื่อยๆ พอ เช้าของวันที่ พอวันอาทิตย์ของวันที่9ของวันอาทิตย์เนี่ย เขียนได้มีการอธิษฐานและวางมือกับเขาในเรื่องของเรื่องขาส่วนมากเราก็วางมือกันทุกวันอยู่แล้วให้เขาใช้คำว่าอาเมนเหมือนกันแต่เที่ยวนี้เขียนให้น้องอธิษฐานด้วย ร่วมพูดด้วย แล้วเราก็วางมือกับเขา พอเช้าของวันที่10ตอนเช้าประมาณ 5:30 นน้องชาย เรียกเราพี่เมื่อกี้มีคนมาลูบขาสองข้างข้างซ้ายเนี่ยก็สองทีข้างหัวนี่ก็สองทีแล้วก็ดึงให้เข้าที่เลยพี่เขียนดีใจมากเลยค่ะที่น้องที่บอกว่า ดีใจมากเลยที่พระเจ้ารักษาน้องแล้วน้องจะเดินได้เหมือนเดิม เราตื่นเต้นมากในวันนั้นเขียนตื่นเต้นมากๆเขียนร้องเพลงพระเจ้าแล้วขอบคุณพระเจ้า แต่ช่วงที่เขียนเฝ้าน้องได้20กว่าวันเนี่ยเขียนมีการเปิดเพลงพระเจ้าผ่านทางโทรศัพท์มือถือเปิดพระคัมภีร์อ่านและพระคัมภีร์ในโทรศัพท์มือถือให้น้องฟังช่วงที่เราไม่ได้อ่านช่วงที่เราไม่ได้พูดกับเขาเขียนก็จะเปิดไว้ข้างๆเขาเอาวางไว้ข้างๆหมอนของเขาให้เขาฟัง เขาก็จะนอนฟัง เขียนแอบมองเห็นน้ำตาน้องไหลตอนที่น้องฟังเรื่องของพระเจ้าด้วยนะคะว่าพระเจ้าสร้างโลกยังไงสร้างมนุษย์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขียนแอบมองเห็นตรงนี้ด้วยค่ะต้องบอกว่าขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะตรงเนี้ย แล้วพอเราเฝ้ากันมาได้อีกสักพักหนึ่งด้วยที่ว่าน้องยังยึดติดกับคำหมอพูดว่า 5-6 เดือนเขาถึงจะเดินได้แล้วก็ต้องเป็นแค่หัดเดินนะไม่ใช่เดินแบบแข็งแรงคุณหมอพูดกับน้องชายอย่างนี้ ด้วยความที่ว่าน้องเขารู้อาการของเขาทุกอย่างดี เขาก็เลยพูดคำน้อยใจอีกว่า พี่ผมอยากตายผมไม่อยากอยู่ทำไมไม่ตายให้รู้แล้วรู้รอดไป แต่ต้องบอกว่า <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะในเช้าของวันนั้น เราก็เปิดทีวี ก็มีข่าวเด็กอายุ16เนาะค่ะที่ว่าขับรถชนรถตู้แล้วมีคนตายเขียนก็เลยบอกว่าน้องโชคดีมากเลยน้องต้องขอบคุณพระเจ้านะน้องไม่ตายสมองน้องไม่เป็นไรเลยรถน้องมี10คนแต่ไม่เป็นไรเลยสักคนหนึ่งไม่มีใครตายไม่มีใครเป็นไรเลยอันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้าเราโชคดีมากเลยเขียนก็เลยบอกน้องอย่างนี้พอเสร็จปุ๊บ คุณหมอมาบอกว่าประมาณวันที่14เนี่ย จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ ต้องหัดเดินนะ ต้องหัดก้าวแล้วนะหัดหยั่งขาแล้วนะ น้องซึ่งไม่เคยลุกจากเตียงเลย20กว่าวันนี้น้องไม่เคยแม้แต่ที่จะลุกขึ้นนั่งในเตียงเลย น้องบอกว่าจะเดินได้ยังไง เขียนบอกว่าพี่เชื่อว่าน้องจะเดินได้เพราะว่าพระเจ้ารักษาน้องแล้วเขียนเลยไปยืมที่หยั่งเท้าของที่เป็นสี่ขาของคนที่เขาให้คนแก่หัดเดินนะคะเอามาให้น้องลองหยั่งขาดูลองหยั่งดูนะอย่าเพิ่งทิ้งน้ำหนักเราคุยกับเขาเพราะว่าวันที่13เนี่ยเราจะวันที่14เนี่ยเราจะออกจากมาแล้ววันที่13นี่น้องต้องเริ่มหยั่งขา เสร็จปุ๊บเขาก็ลงมาหยั่งขาเขายืนได้และเดินได้2 ก้าวโอ้โหต้องบอกว่าเขาดีใจยิ้มไม่หุบเลยค่ะแล้วเขาก็แข็งแรงก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้แล้วพอวันที่14เราก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเขียนก่อนที่เราจะได้ออกจากโรงพยาบาล เขียนบอกน้องว่าน้องจะเดินได้ภายในอาทิตย์นี้ เขียนพูดกับเขาจริงๆคำนี้ พี่น้องจะได้ฟังจากเขาด้วย เขียนจะพาเขามาเล่าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังด้วยตัวของเขาเองด้วย ก็เขียนก็เลยบอกเขาว่าน้องจะเดินได้ภายในอาทิตย์นี้พอเรากลับไปอยู่บ้านพอเขียนจะพาน้องกลับไปอยู่บ้านเนี่ย เขาก็เดินได้จริงๆภายในอาทิตย์นั้นแล้วก็เดินได้แข็งแรงด้วยนะคะพี่น้องแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ยังแข็งแรงและเป็นปกติด้วยค่ะต้องบอกว่าปกติกว่าคนที่เป็นน้อยๆที่อยู่ในกลุ่มของเขา10คนเนี่ย ที่ออกไปก่อนเขาเนี่ยเขาเดินได้ก่อนผู้ชายคนที่ขาหักเพียงข้างเดียวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่าตรงเนี้ยขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะที่พระเจ้าได้รักษาน้องตรงนี้ พระเจ้าน่ารักมากพี่น้องคะ ฉันอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า เรื่องราวของพระเจ้าพี่น้องอาจจะถามว่าพระเจ้าหน้าตาเป็นยังไงพระเจ้า ช่วยเราได้จริงหรือเปล่าฉันอยากจะบอกพี่น้องได้เลยนะคะว่าแม้นวินาทีที่เฉียดตายพระเจ้าก็เคยช่วยเขียนแล้ว แล้วในวันเดียวกันนั้น พระเจ้าก็มาในเสี้ยววินาทีด้วยค่ะเพราะว่าวันนั้นคุณหมอบอกว่าถ้าคุณไม่ผ่าตัดเดี๋ยวนี้คุณจะตายคุณจะตายด้วย เขียนบอกว่าโอ้โหในเสี้ยววินาทีนั้นพระเจ้าก็รักษาเขียนแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะเขียนเคยมีประสบการณ์กับตัวเองนะคะแต่ต้องบอกแต่ต้องหนุนใจพี่น้องที่เชื่อแล้วอีกคำหนึ่งนะคะช่วงที่เขียนอยู่ที่โรงพยาบาลเราได้มีการประกาศกับคนไข้ที่เข้ามาพักเดียวกันกับห้องน้องชาย กับคุณหมอกับพยาบาลเราได้ประกาศกับเขา เขียนต้องบอกว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าใช้เราต้องบอกว่าได้พระพรด้วยค่ะได้พระพรในเหตุการณ์นี้เพราะว่าพระเจ้าใช้เราไปประกาศในห้องเอ็กซเรย์บ้างห้องที่เราเข้าไปอยู่กับน้องห้องหลายห้องมากเลยแล้วก็ห้องที่เขาต้องแบบว่าน้องขยับไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาขึ้นมาทำข้างบนเราก็ได้ประกาศและแจกใบปลิวในนั้นด้วยอันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพระเจ้านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระเจ้าใช้ผ่านน้องชายด้วยนะคะแล้วเขียนจะหนุนใจพี่น้องอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราร้องเรียกหาพระเจ้ามีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ช่วยเราได้จริงๆค่ะแล้วเขียนอยากจะให้พี่น้องที่ยังไม่เชื่อลองมาศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ของคริสเตียนเราดูนะคะว่า เป็นยังไงพระเจ้าองค์นี้เป็นยังไงเที่ยงแท้จริงดังที่เขียนพูดไหมช่วยเหลือจริงได้ช่วยจริงได้อย่างที่เขียนพูดไหมอยากให้พี่น้องมามีประสบการณ์ด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าจะพูดว่าทำไมเขียนถึงอยากให้น้องมีประสบการณ์ด้วยตัวเองนั่นก็คือถ้าอาหารจานเนี้ยถ้าเขียนบอกพี่น้องว่าโอ้โหร้านนี้นะทำอาหารจานนี้นะอร่อยมากถ้าณวันนี้พี่น้องยังไม่เคยเข้าไปชิมเลยพี่น้องจะรู้ไหมคะว่าอร่อยจริง ฉะนั้นเขียนจึงอยากให้พี่น้องเข้ามาชิมดูค่ะในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะในของคริสเตียนเราและมีพี่น้องมาหาซื้อได้ที่ในห้องสมุดของคริสเตียนเราที่เป็นห้องหนังสือนะคะ ก็ขอฝากคำอวยพรของพระเจ้าไว้กับพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ในโลกนี้เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนะคะพี่น้องเขียนอยากจะฝากทุกอย่างนั้นให้กับพระเจ้ามอบทุกอย่างทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ไว้กับพระเจ้าเขียนเชื่อว่าวันนี้พระเจ้ายืนอยู่ ข้างหน้าพี่น้องแล้วเคาะประตูรอพี่น้องเปิดประตูอยู่แล้วเขียนก็มีความเชื่อว่าเมื่อพี่น้องเข้ามาสัมผัสรสชาตินี้แล้วเขียนเชื่อว่าวันหนึ่งพี่น้องก็จะได้มายืนพูดเช่นเดียวกันกับเขียนค่ะสวัสดีค่ะ